สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมอีเจคอมเมนต์ จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวโปแลนด์ ชาวเวียดนามและชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทย พ่ายแพ้กับทีมชาติโปแลนด์ไป ศูนย์ต่อสาม เซต ในศึก VNL2023 การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ ลีก สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโปแลนด์ ในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนาม อันตาลยาสปอร์ตฮอลล์ เมืองอันตาลยาประเทศตุรกี ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี บักกะบูทีวี และ volleyballworld ดอท คอม ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติโปแลนด์ไป ศูนย์ต่อสาม เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อยี่สิบห้า สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ เวลา สิบแปดนาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี บักกะบูทีวี และ volleyballworld ดอท คอม
ไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตาไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวโปแลนด์ หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้กับทีมชาติโปแลนด์ไป ศูนย์ต่อสาม เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ ลีก สองพันยี่สิบสาม จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวโปแลนด์ท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า โค้ชลาวารินีได้แสดงให้เห็นว่า โปแลนด์คือมหาอำนาจวอลเลย์บอล ในขณะที่โค้ชคนก่อนหยุดพัฒนามาหลายปีแล้วมุมมองท่านต่อมาครับ ยินดีด้วยนะ ผู้ร่วมไว้อาลัยในเกมที่พบกับแคนาดาหายหัวไปไหนกันหมด แล้วไหนพวกที่เขียนว่าโปแลนด์จะแพ้ให้กับอิตาลีเมื่อวานนี้ด้วย พรุ่งนี้ขอให้โชคดีนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า พวกเขาจะทำผลงานได้ดีขนาดนี้ พวกเขาเพิ่งจะสูญเสียทุกอย่างไปเมื่อปีที่แล้วความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สาวๆ รุนแรงดั่งพายุ น่าเสียดาย ที่เสียเวลากับโค้ชคนเดียวมาเป็นเวลาหลายปี ชาวโปแลนด์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทำดีมากเลยสาวๆ ฉันรู้สึกประทับใจกับฟอร์มการเล่นของ แอกนิสกา คาโคเลฟสกามากขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ท่านมาครับ เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมจากผู้เล่นของพวกเรา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฉันไม่เพียงแต่จะภูมิใจในทีมวอลเลย์บอลชายเท่านั้น แต่ฉันยังภูมิใจในทีมวอลเลย์บอลหญิงด้วย มุมมองท่านต่อมาครับ เก่งมาก เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม เกมการเล่นถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆ จาก สามต่อสอง สามต่อหนึ่ง และ สามต่อศูนย์ เซต ยินดีด้วยนะ ชาวโปแลนด์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า จะเป็นยังไงนะ ถ้าหากยออันนาวอวอชลงมาเล่นในสนามด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ยอดเยี่ยมมาก ปรบมือให้เลย สาวๆเคลื่อนที่ไปข้างหน้าดังกับพายุ จงทำมันต่อไปนะ และมุมมองของชาวโปแลนด์ท่านสุดท้ายกล่าวว่า วอลเลย์บอลคือกีฬาประจำชาติของพวกเรา
ไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา ไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา
ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติโปแลนด์ไป ศูนย์ต่อสาม เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสาม กันบ้างนะครับ โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลเวียดนามได้โพสต์เอาไว้ว่า ไม่มีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น พี่ใหญ่แห่งอาเซียนพ่ายแพ้โปแลนด์ไปอย่างขาดลอย ไทย ศูนย์สาม โปแลนด์ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อยี่สิบห้า ในการพบกับทีมอย่างโปแลนด์ ตัวแทนหนึ่งเดียวของอาเซียน ไม่สามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้ และยังคงพ่ายแพ้ต่อทีมจากยุโรปต่อไป ไม่เพียงแต่จะไม่สามารถล้างแค้นในการแข่งขันชิงแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วได้เท่านั้น แต่การแข่งขัน วี เอ็น แอล ในปีนี้ ทีมไทยกลับแพ้มากกว่าเดิมอีก แต่ถึงยังไง พวกคุณก็ยังได้โชว์ดีกรีแชมป์ซีเกม และความเป็นพี่ใหญ่แห่งอาเซียนสำหรับผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดของทีมไทยได้แก่ ชัชชุออนโมกศรี สิบ คะแนน คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ สาม บล็อก วิภาวีสีทอง เจ็ด คะแนน คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง บล็อก พิมพิชยาโกกรำ ห้า คะแนน คิดเป็น สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทัดดาวนึกแจ้ง ห้า คะแนน คิดเป็น ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง บล็อก ธนัชชาสุขสด สี่ คะแนน คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัชราพรคงยศ สี่ คะแนน คิดเป็น สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จรัสพรบรรดาศักดิ์ หนึ่ง คะแนน คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า โปแลนด์ ฟอร์มตกลงไปอย่างมาก ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา แต่เมื่อไม่นานมานี้ ทีมดาวรุ่งของพวกเขา ก็มีอนาคตที่ค่อนข้างสดใส เมื่อปีที่แล้ว ในรอบแปดทีมสุดท้าย พวกเขาเกือบจะโค่นบัลลังก์แชมป์เก่าอย่างเซอร์เบียได้ โดยแพ้ในเซตที่ห้าด้วยคะแนน สิบสี่ต่อสิบหก ควรรู้เอาไว้นะว่า โปแลนด์ก็โหดเช่นกัน มุมมองท่านต่อมาครับ แม้แต่ทีมอิตาลีก็ยังไม่ชนะเลย ดังนั้นทีมไทยแพ้ก็ถือเป็นเรื่องปกติ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทีมไทยเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานในวันนี้ บอลแรกไม่เข้า แถมเจอบล็อกอีกต่างหาก และผู้เล่นก็ฟอร์มแย่ด้วย ส่วนโปแลนด์ก็ไม่ได้เล่นดีมากนัก แต่ได้เปรียบในเรื่องของความสูง ถ้าหากตีได้อย่างเหมาะสม อย่างน้อยคุณก็ไม่แพ้แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไทยเจอกับโปแลนด์ เหมือนถูกบังคับให้ไปงานปาร์ตี้กินบล็อก ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า โปแลนด์เจอกับไทย ก็เหมือนกับเวียดนามเจอกับไทยนั่นแหละ พรพันธ์เป็นนางแบก ก็เหมือนกับของเวียดนามที่โฟทีเป็นนางแบก ตลกดี คอมเมนต์ท่านมาครับ ก็เหมือนกับที่เวียดนามพบกับไทยนั่นแหละ ไม่มีเซอร์ไพรส์ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ถึงแม้ว่า โปแลนด์จะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ แต่โปแลนด์ก็ยังไม่เคยได้เหรียญทองซีเกมเลยนะ <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ โปแลนด์คือของแสลงของทีมไทยอย่างแท้จริง บล็อกไม่เคยได้เลย เจอกันทีไรแพ้ทุกที ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เก่งกว่าเวียดนามเพียงเล็กน้อย แพ้ก็ถูกต้องแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากทีมไทยใช้ศศิภาพรในเซตที่หนึ่ง ผมว่าทีมไทยจะชนะโปแลนด์ สามต่อศูนย์ เซต ตามจินตนาการ แต่ชัชชุออนไม่ยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น <laughs> มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ในช่วงท้ายของสัปดาห์ที่สาม จะเป็นการเลือก แปด ทีมสุดท้าย ผ่านเข้าสู่รอบสอง คอมเมนต์ท่านมาครับ ทำนายเอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่า จะไม่มีเซอร์ไพรส์ <laughs> ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมไทยอยู่ในระดับโลก แต่น่าเสียดายที่โปแลนด์อยู่ในระดับจักรวาล มุมมองท่านต่อมาครับ ขอทำนายว่า โปแลนด์จะผ่านเข้าสู่รอบลึกๆในปีนี้ ทีมชุดนี้ถือว่าดีในทุกตำแหน่งเลย โดยเฉพาะผู้เล่นตัวจริงนั้นน่ากลัวมาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวสั้นๆว่า ทีมไทยสู้ด้วยความสิ้นหวัง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ Monster Block Monster Block Monster Monster Block <laughs> ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ถ้าหากเวียดนามเจอกับโปแลนด์ คะแนนจะไม่ขาด คอมเมนต์ท่านมาครับ บอลแรกของทีมไทยดูจะสะเพร่าเกินไปหน่อยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า โดยทั่วไปแล้ววอลเลย์บอลอาเซียน จะอยู่แค่ในบ่อน้ำประจำหมู่บ้านเท่านั้น ยังไม่สามารถออกไปสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ได้ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า ทีมไทยอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของโลกแล้ว ไม่ได้อยู่ในบ่อน้ำประจำหมู่บ้านอีกต่อไปแล้ว คุณป้า แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนี้ว่า จริงอยู่ที่ว่า ทีมไทยสามารถเอาชนะ สองถึงสาม ทีมจากยุโรปได้ แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถเทียบชั้นกับทีมระดับโลกได้ ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า บ่อน้ำประจำหมู่บ้าน แต่อยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของโลกเอง ในระดับเอเชียก็ยอดเยี่ยม แล้วลองเปรียบเทียบกับรูปร่างและความสูงของทีมจากยุโรปและอเมริกาดูซิ จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่าทำไมถึงคิดว่าทีมไทยอยู่ในบ่อน้ำประจำหมู่บ้าน พวกเขาเป็นทีมหลักใน วี เอ็น แอล แล้ว หรือแม้แต่ปีที่แล้ว พวกเขาก็ผ่านเข้าไปถึงรอบแปดทีมสุดท้ายนะ และมุมมองของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ วันนี้ทีมไทยดูน่าเศร้ามาก
ไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตาไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา
ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้กับทีมชาติโปแลนด์ไป ศูนย์ต่อสาม เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสาม กันบ้างนะครับ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมไทยไม่สามารถเอาชนะโปแลนด์ได้หรอก เพราะว่าโปแลนด์เอาชนะทีมอิตาลีมาได้ โปแลนด์แข็งแกร่งมาก บางทีพวกเขาอาจจะได้เป็นแชมป์ในรายการนี้ มุมมองท่านต่อมาครับ แข็งแกร่งมาก ทีมไทยโดนกวาดเรียบเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทีมไทยผิดพลาดอย่างมากมาย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะสมาธิหลุด คล้ายๆกับทีมฟิลิปปินส์เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ โปแลนด์แข็งแกร่งมากในตอนนี้ นี่ขนาดว่าไม่มียออันนาวอวอชนะ แต่พวกเขาก็กวาดเรียบเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนูว่า สมาสิกก็เล่นโคตรเก่งเลย และก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนูว่า ไม่หรอก โปแลนด์คงจะไม่ชนะ ถ้าหากทีมอิตาลีนำทีมชุด เอ เข้ามา บราซิลและอเมริกาก็เช่นกัน ถ้าหากเซอร์เบียเอาทีมชุด เอ เข้ามา ก็คงจะแข็งแกร่งกว่านี้ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า วอลเลย์บอลโปแลนด์แข็งแกร่งทั้งทีมชายและทีมหญิง คอมเมนต์ท่านมาครับ กวาดเรียบเลย โปแลนด์แข็งแกร่งจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ตัวตบของพวกเขาตัวสูงจริงๆ ตีเหนือบล็อกตลอด แทบจะไม่มีบอลตกลงในแดนของโปแลนด์เลย มุมมองท่านต่อมาครับ โปแลนด์แข็งแกร่งมากเมื่อเทียบกับเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็ว่าพวกเขาแข็งแกร่งแล้วนะ และคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายกล่าวว่า ฟื้นกลับมาให้ได้นะ ไทยแลนด์ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit volleyballworld dot com ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวโปแลนด์ ชาวเวียดนาม และชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติโปแลนด์ไป ศูนย์ต่อสาม เซต ในศึก VNL สองพันยี่สิบสาม หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ